หนิงทางบ้านถามมาครับ เปรียบเทียบให้หน่อย
ครับ
ระหว่าง Honda Accord Hybrid กับ Toyota Camry Hybrid ตัวไหนกินน้ำมันดีกว่ากัน เยอะกว่ากัน เปรียบเทียบโดยรวม
Accord ถ้าไปไฮบริดแล้วจริงๆก็น่าจะต้องขึ้น Gen สิบ ซึ่งเป็นก่อนเป็นโฉมก่อน Gen ปัจจุบันที่เป็น Google Built-in อะไรพวกนี้นะ
อือฮึ
ตัวนั้นน่ะ Accord อ่ะจะมีเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า Turbo ที่เคยใส่บน ซี อาร์ วี ด้วย
Civic ซี อาร์ วี
อ่าใช่ แล้วก็เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ไฮบริด ซึ่งยังไม่เป็น อี เอช อี วี นะ ตัวเนี้ยมันจะต่างกับ อี เอช อี วี ตรงที่ว่าไม่มีระบบชุดคลัตช์สองชุด
อืม
แล้วก็ ไอ เอ็ม เอ็ม ดี เนี่ย Multi Mode Drive เนี่ย อารมณ์ก็จะเหมือนกับระบบไฮบริดของ Toyota เหมือน Camry เหมือนกับ เอ ที ที่ทำงานอยู่ปัจจุบัน เป็นไฮบริดแบบ Parallel จะไม่มีการทำงานที่เป็นไฟฟ้าล้วน แต่ก็จะมีช่วงจังหวะที่แบบสลับกำลังวิ่งช้า จะใช้กำลังมอเตอร์กับตัวแบต แล้วก็ช่วงวิ่งขึ้นมาเร็วๆหน่อย อาจจะแบบมีใช้กำลังมอเตอร์ผสมกับเครื่องยนต์ แล้วก็วิ่งเร็วๆเลย ก็จะเป็นเครื่องยนต์ล้วนๆได้ อาจจะมีเสริมจังหวะบางจังหวะ แต่น้อยมาก ถ้าเป็นวิ่งไวมากๆ จริงๆ Accord Hybrid Gen สิบ เนี้ย ถ้าผล test เทียบกับ Camry ตัวปัจจุบันตัว แปดสิบ ตัว เจ็ดสิบ ไม่หนีกันมากนะ ที่ว่า Accord อาจจะกินใกล้เคียงกับ Camry อ่ะเท่ากัน คือ Camry ได้ สิบแปด สิบเก้า ถ้าตัวล่าสุดอ่ะที่เรื่องของการชาร์จ Inverter Inverter ชาร์จแบตเตอรี่เขามีการทำเรื่องของการชาร์จไฟได้มากกว่า ตัวนั้นจะให้ประหยัดมากขึ้นแตะได้ถึง ยี่สิบ ต้นๆ หรือ สิบเก้า แต่ตัวเดิมจะได้ประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งไฮบริดตัวนี้ก็ได้ สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร
อืม
แต่ถ้าวันที่ไป อี เอช อี วี จะขึ้นไปอีกนะ อี เอช อี วี จะขึ้นไปเกือบเกือบยี่สิบ แล้ว ตัวนี้จะด้อยกว่านิดหน่อย เรื่องของการใช้งานไม่มีปัญหา ก็ผ่านมา generation หนึ่งแล้ว แทบไม่มีอะไรเลย ก็ยังเป็นไฮบริดระบบเดียวกับเหมือน Camry แหละ อย่างที่อย่างที่พี่บอกว่าเป็น parallel มันก็เลยยังไงอะทำงานปกติ แล้วก็ Accord ตัวเนี้ยดูใหญ่ดูภูมิฐาน แต่ซ่อมแพงกว่า Camry
อืม
มีเรื่องของระบบเบรก ถ้าจำไม่ผิดนะ เรื่องของระบบเบรกที่มันเกี่ยวข้องระบบเบรกไฮบริดจะแพงกว่า Camry แล้วก็ตัวพวก Air Inverter ใช้กับระบบไฮบริด Air ไฟฟ้า ตัวนี้ก็จะแพงกว่าครับ นอกนั้นก็ถือว่ามันเป็นรุ่นใหม่มากมี sensing มาแล้วด้วยอ่ะ
ถือว่าใหม่ gen เกือบเกือบล่าสุดเลยนะ
แต่ถ้าเทียบกับ Camry นะ ออปชั่นก็พอๆกัน ดีไซน์พอๆกัน ราคาใกล้ๆกัน พี่แอบชอบ Camry ตัว เจ็ดสิบ มากกว่า คือจะพูดว่า Camry อ่ะ ก่อนหน้านี้มันดูแก่สำหรับพี่นะ แต่ Camry เวอร์ชันตัว เจ็ดสิบ สวย
เป็นหน้าที่เหมือน feel แบบ global หน่อย เพราะว่า Toyota ฝั่ง
ใช่
global เขาพวก Crown พวกอะไรพวกนี้ก็จะเป็นหน้าแนวๆนี้แหละ
Camry ตัว เจ็ดสิบ สวยสำหรับพี่คือสวยเลย แล้วก็สมรรถนะดีวัยรุ่น คือปกติแล้ว Camry มันดูแก่ แต่พอพอพอเทียบกับ
ใช่
เจ็ดสิบ แล้วเทียบกับ Accord อ่ะ โอ้โห Camry ตัวนี้กินเลยอ่ะสำหรับพี่นะ Accord มันดูแก่ไปเลยเฉพาะตัวปัจจุบันก็มามาเหมือนกันวันนี้ก็ Camry แบบกินอ่ะ เรื่องของดีไซน์ตั้งแต่ เจ็ดสิบ ขึ้นมา ถ้าไป หกสิบ นะพี่เองแบบยังคิดหน่อยในเรื่องของโฉม อาจจะแบบมองเห็น Accord มั่งแต่พอเป็นตัว เจ็ดสิบ
แต่ภายใน Camry นี่ดูยังไงก็ Toyota Toyota
พี่ว่า เจ็ดสิบ น่าจะติดเรื่องของพวงมาลัยอย่างเดียว อ่า ตัวคอนโซลอันเนี้ย ถ้าเราเห็นตัวลายดีๆนะที่เป็นลายแบบเนี้ยนะ
อ่า
Toyota ซี เอ็กซ์ อาร์ ก็เป็นแบบเนี้ย
ใช่ใช่
ช่วงช่วงหนึ่งช่วงหนึ่ง Toyota เขาชอบทำคอนโซลแบบเนี้ยที่เป็นแบบเหมือนเป็นลายตัดเข้ามาแล้วก็มาเว้าตรงคอนโซลกลางมีคันเกียร์อยู่แล้วก็มีเสริมลายไม้ผสมผสมการตกแต่งที่อยู่ตรงคอนโซลกับตรงข้างๆก็ดูภูมิฐานดีและมีความแตกอีกอย่างหนึ่งนะจะบอกว่าตัวเจ็ดสิบกับตัวแปดสิบนะ Camry อ่ะวิศวกรรมอ่ะแตกต่างกันไม่เยอะทั้งเครื่องยนต์ทั้งอะไรเขาปรับกันไม่เยอะมากเพราะนั้นวันนี้ถ้านั่งเทียบ Camry เจ็ดสิบกับ Accord Camry ถือว่าปรับน้อยกว่ามาก
แล้วต
อืมั
วไหนซื้อมาแล้วต้องเก็บงานเยอะกว่ากัน
โอ้ปีใหม่ทั้งคู่เลยด้วยความที่มันเป็นรถในช่วง period ห้าปีเจ็ดปียังไม่เห็นมีใครเขาเก็บงานกันเลยอะถ้าเก็บงานอะไรที่แบบเกินขึ้นไปพี่ว่าต้องสิบปีบวกตอนนี้นะปัจจุบันระบบไฮบริดทั้งสองรุ่นทั้งสองโมเดลยังอยู่ในประกันทั้งคู่ระยะสิบปีบวกเพราะนั้นเรื่องไฮบริดไม่มีปัญหา
อืม เนาะ ตัดไปได้เลย
เครื่องยนต์ไม่มีปัญหาแต่เจ็ดปีไม่มีใครเคยมีเครื่องบ่นเลยคราวนี้เขาจะไปซ่อมกันที่เขาว่าไปเก็บคงเก็บช่วงล่าง
ช่วงล่าง
เออก็ก็ว่าตามอาการมากคุณวิ่งลงลูกระนาดเยอะวิ่งลงไปต่างจังหวัดเยอะวิ่งทางที่แบบไม่ค่อยดีก็เก็บไวหน่อยมันมีเสียงแล้วอ่ะเออเพราะฉะนั้นในเรื่องของเก็บงานวันนี้ซื้อมารถอ่ะสภาพดียางเต็มไม่ต้องไปเปลี่ยนทันทีเพราะยางถ้ายางไม่เต็มไปเปลี่ยนทีอย่างน้อย สองหมื่น ดูยางเต็มสภาพเดิมๆโอเคแล้วแล้วรถมันอยู่ในช่วงแบบ period ใหม่มาก
เผลอๆยังเข้าไปเช็คว่าอันนี้ศูนย์ได้อยู่เลยมั้ง service ศูนย์ได้อยู่เลยมั้งยังไม่หมดยังไม่หมดรอบ
ๆใช่
service เลยมั้ง
ใช่ใช่บางคนเขาไม่ได้ซื้อแบบต้นปีนี่เนาะห้าปีบางทีซื้อกลางปีเนี่ยอาจจะเพิ่งใกล้หมดปีแบบสองพัน
อืม
สองพันยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งอาจจะใกล้หมดเนาะเพราะนั้นยังจัดการอะไรได้เยอะถ้าเลือกสองตัวนี้ส่วนตัวพี่จะไปที่ Camry ครับเพราะชอบเรื่องของดีไซน์ล้วนๆเลยหน้าตาแต่ถามเรื่องสมรรถนะอะไรทุกอย่างแล้วใกล้เคียงกัน feeling การขับทุกอย่างพอๆกันหมดเลย
โอเคครับผม
ครับ